สวัสดีครับ
ไว้แน่
หลังจากเสร็จภารกิจ เก็บเกี่ยวเขาวออกแล้วครับผมมาเนี่ยต่อไปก็ที่เป็นการ
สูบน้
สูบน้ำจับปลาครับนะครับนี่เกี่ยวเข่าออกเรียบร้อยครับผม
ปลาได้มาหลายเยอะ
เกี่ยวเข่าออกเรียบร้อยครับนี่ก็ตั้งเครื่องสูบน้ำครับว่าครับเชฟจอยครับผมรอชมผลงานนะครับเด้อนี่เจ้าสิแห่งง่ายว่าง่ายนี่เพิ่งเริ่มครับ
ำแข็งหรือว่า
ดูกัน
แข็งหรือบ่แข็งก็จับเลยแม่นบ่พ่อ
กลับเลย
ครับผมนี่นะเบิ้ง
ต้องไปจับด้วย
เสร็จภารกิจเก็บเกี่ยวแล้วห้องก็นี่เลย
เย้เย้
ตั้งเครื่องสูบน้ำจับปลาครับผมหนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ เบิ้งสภาพแหมหนึ่งชั่วโมงโอ้โอ้โอ้โตโตโตใกล้ครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิเป็นจริงแล้วครับหนึ่งชั่วโมงผ่านไปลงหลายเติบอยู่ แห้งแล้ววันนี้พี่น้องสองชั่วโมงกลัวาแห้งเรียบร้อยครับบัดนี้เหลือแต่สิลุยเสร็จแล้วบัดนี้รอชมเดี๋ยวสิลุยเด้อมาเด้อ
แม่ว่าลูกว่าที่บ่หัวสูบติเจ้าบ่ลงไปข้างล่างหาหับมันอยู่ข้างล่างบ่
ไหลไหลนี่ล่องล่องนี่ไหมล่องนี่เออ
เจ้าบ่ไปหามันอยู่ข้างล่างเลยบ่
ปลามันจะ
ไม่ต้องรับหรอกไถลงไปเลย
ใหม่อะ
มันสิหัวขมำ
หนูจะลงยังไง
เบิ้งสิบห้าลง
มันลงได้อยู่
บ่เคยเรียนรถดอดกี่เลยดิ
เฮ้ยลงได้จริงเหรอ
ไปแม่อาดา
มา
มันลงได้อยู่
อะไร
มันไปอยู่
ดิน
เอาตามไป
บักหอย
เหนียวอะ
ติดๆอันดา
ตามมาติดๆครับวิชา
บักหอยที่บาดดากลูกเพิ่นบ่สัว
โอ้ยจักสิถอดกางเกงทำไม
เร็วๆ
ใส่แต่กางเกงใน
ระวังหอยบาดดากเด้อ
บ่มีหอย เปิดทางเลย
เยี่ยมีไปค่อยๆค่อยๆเงื่อนบักหอยน่ะเดี๋ยวเดือกข้างหน้า
เดี๋ยว เอาลงมาอย่างนี้ เอ๊ะ
ตุ่ม
ไปตะลุงไปนี่เพิ่นถาหับอยู่น่ะ
มาแล้วครับผม สไลเดอร์
อ่าเขามั่มซะนัวเลยหมด
ไปเลยลงไป
เอ๊ะ
เออ
มวนบอ
ลงไหมเนี่ย
ไปเอาไม้อีกรอบนึง
ยัง
โอ้ยเอาล่ะ
ไม่ลงได้ไหม
ลงก็ไปดิ
พี่ส้มอะไร
พอพี่การตีเนาะ
เอาอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่าน
อันดา
จอยย่างว่าไรเลยเด้นะ
แม่ให้ถอดเสียกางเกงบอก
เอาเลยไปเลย เอาสไลด์ลงไป
เอานี่ไปเอาทับลูกแน่หัวขมั่มซะเนาะลูกเจ้า
พ่อจับลูกด้วย
ผ้าดินเหนียวไหม
เอ๊ะบักหลายอยู่นี่แหละเดี๋ยวไปตัดต่อหรอก
เออเออเออกระปู
อืม
ไอ้อาจารย์จับ
หางานทำ
อากาได้ไหมล่ะ
ได้กระปู
อันนี้เขาจับปลาหนูก็ไปจับปู
นะอันดาล่ะหันมาดูสิแม่อันดา
อันดาได้เยอะไหม
ลอยออกลงอ่างลางอยู่นั่นเลาะขอบมันก็จับเอาเปียก
อันดาหนูก็เอาอันนี้ไงตัวเบอเริ่มเลยนี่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 
ป้าบิ๊กจับได้กี่ตัวแล้ว
เอาไป
พี่อยู่เลาะขอบมันพี่ไม่ดี
อันนั้นมันไม่มูดหำหนูเหรอ
โอ้ยนั่นอันดาอยู่ทางนามึงนั่นน่ะ
โอ้เขาโคตรดัก
ได้ปะ
นี่ตาไปไปแล้วไปแล้ว
นั่นแม่เบียกอยู่น้ำห้อยจังสันนะห้อย
ไปแล้วกู
ไหน
ไปแล้วกู
ทางขอบนะ
ไม่ไปแล้ว
เดี๋ยวเขาต้องไปหา
ยายปลาตายเอาบ่
ไอ้บอลอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ป้าแม่
ครับ
ปลาตายเอาไปกินได้บ่
เออไม่รู้
ได้หมดนั่นละวัดต้องเอาขึ้นโคกได้
ไปแล้ว มันไปแล้วปะคอ
อันดาได้เยอะหรือยัง
เยอะแล้ว
กินด้วยนะ
ไม่ อยู่นี่กูสิแก้แต่น้ำกับทานไปแล้วซุ่มนั่นตัวไปหมดเลย
อืมเอาเอา ไว้
เดี๋ยวสิเอาไปให้เบิ่งว่ามันได้หน่อยได้หลาย
แนมตัว
ครับ
อัน บักจกก้นแล้วเอาเอาไว้น้ำหมองเก่าคุณด้วยเด้อ
กวนเดียวหัวไปจุ่มน้ำน้ำจะเข้าหูเด้
เอาขึ้นไปไว้หมองเก่า
น้าเบ๊
มองไหนอ๋อมองอันนั้นต้นกล้วย
น้าเบ๊ถ่ายเหรอ
เออกระพูแตกนี่บ่ต้องเอา
ใช่แล้ว
บ่ต้องเอาขึ้นไปเราเอาว่างไว้นี่ล่ะ
ครับ
จะได้สะหดสิเอาบักม่วงมาปลูก
อย่าเล่นจับเอาใส่เอากระทะขึ้นดี
มันเหย่าแล้วป่าเนี่ยมันพ่อยองค์ผู้องค์ลง
เดี๋ยวมาลอยจับเอาบ่คอมานี่
ก็เอากระตาสอนเอาสอนเอาเป็นอีบิก
น้าเบ๊ถ่ายเหรอ
ใช่แล้ว
ๆมันละเงาเรายังไม่เงา
เอาพี่
เดี๋ยวอยู่ในที่บ่ทันได้จับมันซื่อเลยนี่
อากาศสวิงหนูไปไหนอะ
อยู่ในอันนี้
อุ้ยเดี๋ยว
อันดาวไหมหนูมา
ในนี่บักง่ายหลายกู
อยู่นี่อยู่นี่นี่ไม่มีปลาดุกน้ำเลย
เออเอามา มันบ่มีดอก
มีอยู่นี่แหละ
นั่นบิ๊กบิ๊กนั่นสอนเอามาใกล้ๆนะ
อยู่ไหนล่ะ
ยายเอาปลาดุกยายยายเอาแล้วเคยเอาปลาดุกมาลงบ่
เอามันออกจากอันนั้นก่อน
บ่อยไผเดียวยายมาปล่อยจักอันดอก
บอมันติดอันนั้นแหม
มันบ่ฮู้เรื่องดอกมึงตกไปโลดนั่นนั่นแจนั่นแม่บิ๊ก
แกะ แห้งมึง ย่านปลาดุกติ
โมแมน
นั่น
มันจะอันดามันยันบรู้
เพราะว่ามันเคยสอดมันบ่แม่นปลาดุกสอดหรอกมัน
เคยโดนตอนละแสบทั้งคืน
พี่อัน
ลองเอาไปมุมนั่นดูนะ
เอ้ยกากันเลยประคอดิจะลอยขึ้น เอ้ยเต็มเลย
แม่แม่แม่ปะก็
พุด
อันดาดึกโยนไม้นี่ โยนไม้อันนี้มาทางนี้ได้ไหม
โอ๊ยปะ
มันขึ้นได้ไหมดูสิ ไม้ตัวนี้ไง
เอาไม่หันแหละ
เอาตีเฮ็ดดีๆเด้อนี่มันสิ
อยากกินข้าวกันเนี่ยเอากินปลากระป๋องหนึ่งละ
โอ้ยคิดยาก
พูดแล้วนะหาปลาสดกินปลากระป๋อง
ถ้าแม่ได้ถ้าแม่ไปทางทุ่งนี่บ่ได้เลยเด้เขาสิถือเคสบักอย่างคักเลย
ห่อปลากระป๋องมาทำเลยกู
แม่น ผมผมเคยไปแล้วนี่บ่อนห้วยไห้ห้วยไห้อยู่ทงกุล่านี่ท่วงว่าเอ้าหมาเอาไปเหมือนบ่นอสาวแล้วอะว่ามิดจัดเลย
อันนี้บ่แม่นนี่คือกันบ่แล้วมันบ่หูเนาะ
บ่นี่บ่หยังก็ซ้ำนี่แหละป่าเฮาสาใหม่เนาะ
แม่ยัง
ดินบ่ทันได้นั่นแหมปลาบ่ทันได้นั่นแหม
อันดาตัวเริ่มเลยมัน
ว่าถ้าได้หูว่าติ
เออดินมันยังดินใหม่อยู่มันอีกจักหน้อยนี่
ป่ามันก็
โอ๊ย
ปีหน้านี่คือ
สะทือ
ปีหน้านี่สิสิเอาหญ้ามาปลูกให้มันเข้าไป ปีนี้บ่ได้เอาหญ้ามาปลูกบ่ทัน
บอกมัน มันสาใหม่ซื่อๆมันก็เลยเป็นจังซี่ล่ะนี่มันก็หลายเลยเด้นี่
อันดาปลาเองจะออกหมดแล้วนะ
มันโดดอะอยู่ติอุ้ยจับได้ปะ
อันดำสิได้กินปลาสดบ่
ปลาข้อโตแบบง่ายเลย
ที่ที่ถูกลายไปเลย
อาเบน
ครับ
ขึ้นนั่นนั่น
อันดาจะได้กินปลาสด
ยินดีโยกไง
ไหนมาโชว์หน่อย ไม่ใช่นั่นมันคือปลาอะไร
ข้างหลังมึงนั่นติ
ปลาตีน
โอ้ย
บ่อึดปลาหักขจับบ่เป็นติ
จะอยู่ในนี่เอาออกมาได้อยู่ปลาคอ
แม่แม่แม่จับจับจับ
ปลาคอปลาคอปลาช่อนเดี๋ยวพอมัน
อาก้าอีกระปู
เอาไปโยนเลยอันนี้ยังจับได้ประคอเลย
โอ้ยดันบ่ออกพี่น้องเอ้ย
จับได้ อันนี้หนูจับได้แล้ว
บอกว่านนั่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 นอยู่ด้านหลัง
มันบ่ออกว่ะ
นั่นนั่นนั่น
นาแบนนาแบนหนูจับได้แล้ว
จากเราอ่ะ
ไม่ได้ปาตีเลยนะนี่ปาตี
โอ้ย
อะไร
นี่นี่อยู่ด้านหลังเธอเนี่ย นี่นี่นี่ด้านหลัง มองขึ้นมองสไลด์เนี่ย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 
โอ๊ย
เข้าดาบ
นี่นี่นี่ขวาขวาขวามือน่ะเออเออเออนั่นแหละนั่นแหละเออเอาได้ไหม
หลุด
บอกว่าเด้อจะปลาไปเลยจักตัว
ห่วยเดี๋ยวดูดูถูกที่จะได้ยี่สิบกว่าตัว
ต้องจับได้หลายก็โมเอก
โอ้ย
หลุดหลุดจะไปยี่สิบตัวหลุดหลุดหมดทุกตัว
มันอยู่ในทอง
อุ๊ยตาโค
นี่นะ
อุ้ยค่อยไถลงมาแล้วนี่
โอ้โห เก่งมาก เก่งมาก
ว้าว
ใส่ใส่ถังไว้เร็ว อย่าให้ถังคว่ำนะ
กลายเป็นเครื่องแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ตาหยัดให้ทำให้ตาหยัดไปไหนอ่ะ
กลายเป็นเครื่องค่ะ
เกี่ยวข้าว
โอ้ยกระปู
ไงวะเนี่ย
ถังมันจะคว่ำนะน่ะ
จับ
ถังเขียวมันจะคว่ำนะ
เฮ้ย เดี๋ยวเอาขึ้นบ้างเนี่ยพระเอกในงานเนี่ย
จับได้หนึ่งสองสามเพี้ยนได้เราจับปลาได้สามตัวแล้วปลาคอ
ปลาช่อน
ปลาช่อปลาคอ
เอ้ย
ปลาขออะไรล่ะปลาช่อน
ปลาช่อน
เอ้ย
เออเออเออ.